สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ชื่อแลมค่ะ แชลมนวลบุญ ทุกๆคนคะ ถ้าวันนี้ชีวิตของคุณมาถึงจุดที่มีแต่ความล้มเหลว หันไปทางไหนก็มักเจอแต่ทางตัน คุณจะทำยังไงกับชีวิตของคุณคะ แล้วชีวิตของคุณเคยมีสักครั้งไหมคะ ที่ยอมแลกทุกอย่างได้เพื่ออะไรสักอย่าง วันนี้ค่ะ แลมจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังว่าการที่แลมยอมแลกทุกอย่างได้เพื่อคนคนหนึ่ง สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตแลมแล้วก็ครอบครัวได้ยังไงบ้าง แลมเชื่อค่ะ ว่าความสำเร็จเราต้องออกตามหา ไม่มีความสำเร็จใดหรอกค่ะ ที่เรานั่งรอโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยแล้วเราได้มันมา ถ้าเราอยากได้ทุกคนต้องยอมแลกค่ะ ชีวิตแลมเดินไปทางไหนก็มักเจอแต่ทางตัน พยายามหาทางออกให้กับชีวิตตั้งมากมายพยายามเดินตามทางที่ทุกคนเขาบอกว่าดี แต่ทุกๆคนเคยเป็นไหมคะ มันเหมือนกับว่าเรายังหลงทางอยู่ในความล้มเหลว วงกฏที่ไม่มีทางออกแบบเดิมๆเสมอ อาชีพงานประจำที่แลมเคยทำ ใครหลายๆคนบอกว่าเดินไปเลย เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะมีเงินก้อนโตเอง แลมก็เคยคิดค่ะ ว่าแลมจะฝากชีวิตไว้กับที่นี่และจะเดินเส้นทางนี้ไปจนกว่าแลมจะเดินไม่ไหว และแล้วค่ะ วันเวลาก็ล่วงเลยมาเป็นสิบปี กับรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ทุกคนว่าเยอะไหมคะ คิดง่ายๆเลยค่ะ ตัวคนเดียว ประหยัดประหยัดหน่อยก็คงจะอยู่ได้ แต่ชีวิตคนเราค่ะ มันมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเราเสมอ มาให้เราทบทวนชีวิตอีกครั้งหนึ่งเสมอค่ะทุกคนจุดเปลี่ยนของแลมนะคะ ที่เกิดขึ้นก็คือ แลมไม่ได้เดินทางด้วยตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้วค่ะ มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่แลมจะต้องประคับประคอง โอบอุ้ม เขาเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของแลม เขาชื่อว่าน้องโปรดค่ะ ชีวิตที่เดินมาแบบแสนง่าย ไม่เคยคิดอะไรเลย รายได้จากงานประจำอันน้อยนิด ไม่เพียงเพียงพอต่อการดูแลลูก เพราะน้องเกิดมาวันแรกน้องมีภาวะผิวหนังแพ้ขั้นรุนแรง แม้แต่หมอก็บอกแลมไม่ได้ค่ะว่าจะต้องรักษาน้องไปจนถึงเมื่อไหร่ แน่นอนค่ะ ค่าใช้จ่ายก็จำเป็นต้องใช้อย่างจำนวนมาก ตอนนั้นชีวิตแลมเหมือนถึงจุดที่มีแต่ความล้มเหลว หันไปทางไหนก็เจอแต่ทางตัน ตอนนั้นค่ะแลมได้แค่บอกกับตัวเองว่า แลมจะเดินในเส้นทางที่แสนง่ายแบบนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้ว แลมก็เดินหันไปเดิน เสี่ยงเดินทางอื่นที่แลมไม่เคยคุ้นชิน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกกล้วยหอมทำฟาร์มเห็ดเลี้ยงเป็ดไข่ แต่สุดท้ายปลายทางมันก็ไม่เหมือนกับที่แลมคิดเอาไว้แต่กลับกลายเป็นว่า แลมเป็นหนี้สองล้านบาท แลมขยันผิดที่ มันเหมือนกับว่าชีวิตแลมไม่มีทางออก เหมือนกับล้มแล้วลุกไม่ได้อีกต่อไปค่ะ แต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และยอมแลกทุกอย่างได้เพื่อคนที่แลมรัก โอกาสของแลมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และเป็นความหวังสุดท้าย ที่แลมมีนะตอนนั้นนั่นก็คือการที่แลมได้มาเจอกับธุรกิจเลกาซี่ และแลมเชื่อว่ามันจะเป็นเข็มทิศที่จะนำชีวิตของแลมได้ และจะยอมแลกที่นี่เป็นครั้งสุดท้าย แลมบอกกับลูกบอกกับสามีว่า แม่จะขอลุยในเส้นทางนี้สักสามปี ถ้าทำไม่ได้เราค่อยกลับมาจนแบบเดิมก็ยังไม่สาย ด้วยความเชื่อค่ะที่แลมคิดว่าธุรกิจเลกาซี่สามารถแลกทุกอย่างมาให้กับแลมได้ ทุกคนแลมนะคะก็เลยตัดสินใจค่ะใช้รีบอร์นเป็นเข็มทิศนำทาง ทุกคนเชื่อไหมคะ เลกาซี่ก็เป็นที่ที่แลมนะคะแลกมันครั้งสุดท้ายจริงๆค่ะ จากที่แลมนะคะหลงทางกับงานประจำนะคะมีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนในวันนั้นสู่ขุมทรัพย์นักธุรกิจเลกาซี่รายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทในวันนี้สามปีค่ะชีวิตแลมแล้วก็ครอบครัวดีขึ้น แลมเป็นแม่ในแบบที่แลมอยากจะเป็นดูแลลูกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันที่เราคิดว่าเรามีกำลังเงินไม่เพียงพอในการดูแลลูก แต่วันนี้ค่ะน้องโปรดมีสุขภาพที่แข็งแรง ได้ทานสารอาหารรีบอนที่ดีๆไม่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเหมือนเคยสามารถเรียนโรงเรียนที่ดีได้และมีชีวิตวัยเด็กที่น้องอยากจะเป็น แลมยอมแลกในเส้นทางที่ถูกต้องค่ะ ลูก ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นข้ออ้างทำให้เราเหนื่อย ทำทั้งหน้าที่แม่หน้าที่ผู้นำในเส้นทางธุรกิจ แต่ลูกคือแรงบวกและก็แรงผลักดันให้เราลุยให้สุดในธุรกิจนี้ จากที่แลมคิดเอาไว้ว่าเราให้ลูกได้เท่าที่เราไหวแต่วันนี้ค่ะแลมให้ได้เท่าที่ลูกไหวเท่าที่ลูกไปถึง หลายๆคนเรียกแลมว่ามนุษย์แม่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแลมภูมิใจกับคำคำนี้มาก ความสำเร็จในชีวิตของแลมที่เกิดขึ้นที่ธุรกิจเลกาซี่ มันมาเติมเต็มบทบาทของนักเดินทางให้กับผู้หญิงคนนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แลมในบทบาทของแม่ในบทบาทของคนสำเร็จ และในบทบาทของผู้นำทุกอย่างแลกมาได้จากธุรกิจเลกาซี่ค่ะ ถ้าวันนี้คุณไม่รู้จะยอมแลกชีวิตบนเส้นทางไหนแล้วแล้วก็ที่พบเจอปลายทางที่สมหวังขอให้คุณเชื่อมั่นได้เลยค่ะว่า ถ้าคุณยอมแลกที่นี่คุณสามารถนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตกับเข็มทิศที่ชื่อว่าเลกาซี่ได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วเจอกันที่ความสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ